มีคอมเมนต์บอกว่าอ้าวพี่โดไม่รีวิวร้านตัวเองบ้างเหรอ ฤกษ์งามยามดีครับวันนี้ ถึงเวลาของ Dodo Jackshop แล้วนะครับสามวันที่ผ่านมาผมรื้อใหม่ทั้งร้านนะครับ จัดใหม่หมด ขายจานดิสเบรกเยอะมากนะเพื่อนๆ เยอะที่สุดในประเทศไทย ต้องบอกเลยเป็นสินค้าโคตรฮิต เพราะผมไม่มีพวกเขาเนี่ย ผมก็ไม่มีวันนี้เพราะผมไม่มีพวกเขาเนี่ย
เพราะผมไม่มีพวกเขา
ผมก็ไม่มีวันนี้เนี่ยพูดแล้วน้ำตาจะไหล
ผมก็ไม่มีวันนี้
ตาจะไหล
แต่ไม่หรอกที่หยิบมามีของ นอกนั้นอ่ะไม่มีของ Brembo คาเฟ่ก็ขายตัวหนึ่งผมก็ปิดร้านได้ห้าวันอ่ะ จี พี โฟร์ นี่เป็นไง คาโบสต็อกเรานะครับที่วางไว้นะครับ เวลาทะเลาะกับเมียไอ้เหี้ยเบ่งพลังแม่งเบ่งแทบตายแม่งไม่ขึ้น แย่ตายเหี้ยตายแล้วเราบอกนายแล้วนะเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม Dodo Project นะครับวันนี้อยู่ที่ร้าน Jackshop เหมือนเดิมอย่างที่เห็นเลยวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะครับเพราะว่าพาไปเที่ยวร้านเพื่อนๆร้านพี่ๆมาหลายร้านแล้วครับวันนี้ถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาของ Dodo Jackshop แล้วนะครับมีคอมเมนต์บอกว่าอ้าวพี่โดไม่รีวิวร้านตัวเองบ้างเหรอ
ไม่รีวิวร้านตัวเองบ้างเหรอ
ฤกษ์งามยามดีครับวันนี้พามารีวิวร้านตัวเองเลย ร้าน Jackshop นะครับอยู่ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
อยู่ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
Jackshop เนี่ยคือเป็นร้านแต่งรถสกูตเตอร์นะครับโดยตรงนะเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าทำสกูตเตอร์ล้วนๆนะครับรถที่ทำอยู่นะครับหลักๆตอนนี้ก็จะเป็น Honda กับ Yamaha นะครับซึ่งถ้า Honda เนี่ยก็จะมี Forza พี ซี เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับแล้วก็มีคลิกบ้างนิดหน่อยนะครับส่วน Yamaha เนี่ยก็จะมี XMAX นะครับ NMAX อ่า Aerox นิดหน่อย ผมอ่ะมีคอมเมนต์เข้ามาครับว่าเฮ้ยพี่โดทำไมเดี๋ยวนี้ร้านพี่ไม่มีโซนที่แน่ชัด
ไม่มีโซนที่แน่ชัด
ทำไมโซนพี่มันเละไปหมด
พี่มันเละไปหมด
พอโดนคอมเมนต์นี้เข้าไปครับสามวันที่ผ่านมาผมรื้อใหม่ทั้งร้านนะครับจัดใหม่หมดแบ่งแยกทุกโซนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าโซนไหนรถอะไรมีอะไรกันบ้างแล้วไปเจอกันในคลิปครับ ก่อนไปดูอะไรดูตู้ของเล่นพี่ก่อนดีกว่าเผื่อเพื่อนๆอยากดูอย่างที่เห็นนะครับทั้งหมดนี่นะครับ Made in Japan นะไม่ได้ซื้อนะครับขอเข้ามาหยอกหยอกคือจริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นความชอบส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเดลรถโมเดลการ์ตูนหรือแม้กระทั่งพวก figure ต่างๆนะครับพอทำงานแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย ร้านเราจะขายแต่อะไรแต่งก็
Ice in my veins, I've been driving this train.
ไม่มีความ เป็นสิ่งที่เราชอบก็เลยเอา ของเนี่ยมาจัดไว้โชว์เพื่อนๆดู
Years in this lane, there's no stopping this flame.
ขำๆเล็กๆอัน
Cause I came to the game and I changed it to play how I like.
นี้คือมันเป็นตู้ที่ผมไม่ได้ซื้อจริงๆนะแต่ผมคีบมานะ
Rearrange.
มันเป็นตู้คีบที่ญี่ปุ่นเพื่อนๆเขาเรียกเคนคิวคีบขึ้นมานะครับเขี่ยออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยผมได้มาทั้งนั้นนะครับ
อุบ้า
ความสามารถล้วนๆนี่ไม่ได้คุย
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
โอ้เมียที่พี่เปลี่ยนได้นะแต่ตุ๊กตาพี่เปลี่ยนไม่ได้นะ ตายละ
Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
แว บนี่ครับเพื่อนๆ โซนแรกเลยนะครับกับจานดิสเบรกนะครับอย่างที่รู้กันนะครับทางร้าน
I won't stop till I'm
Jackshop เนี่ยขายจานดิสเบรกเยอะมากนะเพื่อนๆเยอะที่สุดในประเทศไทยเยอะที่สุดในประเทศไทยเยอะที่สุดในประเทศไทยโคตรโม้ไม่ใช่เหรอครับ นี่คือจานดิสเบรกคามุอินะเพื่อนๆก็จะเป็นไซส์เดิมคือ สองร้อยห้าสิบหก มิลนะครับก็จะเป็นใบหยักเนี่ยหน้าตาประมาณนี้นี่แล้วก็นี่มีใบกลมนะครับนี่คือจานดิสของ Forza นะ Forza สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ใส่ได้หมดนะครับและนี่คือ สองร้อยห้าสิบหก คือไซส์เดิมอ่ะแต่มาทีนี้นี่เขาเรียกไซส์สามร้อยนี่ มีตัวนี้นะครับเขาเรียกหกหมุดแล้วก็ตัวนี้นี่เก้าหมุดเก้าหมุดนะมันก็เป็นสามร้อยมิลเพื่อนๆต้องเปลี่ยนขาเพิ่มอ่ะนี่คือ Forza นะครับ มีจานหลังด้วยนะนี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูว่าเดี๋ยวมันจะยาวผมให้ดูประมาณนี้ผู้ไม่สนใจก็เข้ามาดูได้อ่ะนี่คือโซนที่หนึ่งนะที่ผมบอกนี่คือ Forza ใช่ไหมเสร็จปุ๊บไหลต่อมาเนี่ยเพื่อนๆอันนี้จะเป็นพวก พี ซี เอ็กซ์ และ พี ซี เอ็กซ์ เอ็น แม็กซ์ อะไรพวกนี้ละนี่อันนี้คือจานใบหยัก คือชอบตัวไหนเข้ามาคุยกันได้ นี่คือ X-Max นี่ต่อมานี่ X-Max นี่นี่ X-Max นี่ตอนนี้แบ่งโซนให้ชัดๆเลย X-Max นะครับจานไซส์ใหญ่สามร้อยมิลอันนี้คือไซส์เดิมนี่อย่างนี้ไซส์เดิมนี่ นี่ X-Max นะนี่จานหลัง นี่คือ คามุยอินะครับที่ทางร้าน Jackshop จัดมาให้แต่ยังไม่พอเพื่อนไหลยาวมาเลยเราเข้ามาเลยดีกว่านี่นี่คือในส่วนของ shelf จานดิส seven Speed seven Speed คืออะไรนะเพื่อนๆ seven Speed ก็คือโรงงานเดียวกับคามุอินั่นแหละนะครับก็คือของเฮียตู่ปากน้ำนั่นแหละจะใช้งานเกรดรองลงมาอย่างของคามุอิจะใช้เป็นใบจานญี่ปุ่นนะครับซันสตาร์แต่ทาง Seven Speed จะใช้ใบงานของบ้านเรานะครับแล้วก็ไส้ในจะใช้แค่ซีรีส์หกซีรีส์หกเนี่ยจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่มีขายแต่ถ้าซีรีส์เจ็ดซื้อได้เลยครับแพง คือซีรีส์หกเนี่ยอลูมิเนียมอะครับมันจะเป็นเอ่อเขาเรียกความหนาแน่นของอลูมิเนียมอะจะน้อยกว่าซีรีส์เจ็ดคือซีรีส์เจ็ดจะแข็งกว่าอ่าไม่ต้องกังวลครับถึงจะถูกกว่าแต่คุณภาพไม่ได้ด้อยกว่านะคือคุณภาพเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่างานทุกชิ้นใบจานมีประกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคดดุ้งสายโบกเคลมได้นะครับไม่ต้องกังวล Seven Speed เนี่ยก็จะมีผลิตให้ในส่วนของ Forza นะครับไม่ว่าจะเป็นใบกลมใบหยักนะครับด้านล่างนี่ก็จะเป็น Forza ไซส์เดิมนะครับแล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ ตัว สองพันสิบแปด สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบห้า แน่เยอะจริงๆ เอ็น แม็กซ์ Aerox X-Max อยู่นี่แล้วก็นี่นะครับเพื่อนๆ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ไหลมานี่เลยครับกับค่าย Revolution อ่า Revolution คืออะไรก็คือบริษัทเดียวกับ จี ที อาร์ นั่นแหละครับเพื่อนๆแต่เป็น part พรีเมียมนะครับก็คือปรับ up scale ขึ้นมาอีกคอลเลคชันหนึ่งซึ่งก็จะมีใบจานเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใบกลมและนี่คือหมุดสีน้ำเงินนะครับนี่ไส้ดำหมุดน้ำเงินนะครับแล้วก็ในส่วนของไส้ดำ หมุด ทองนี่นะแล้วก็ไส้ดำหมุดแดงอ่าก็จะมีเป็นเซตของทาง Revolution ซึ่งทางร้านก็มีให้เลือกนะครับ อย่างที่บอกอาจจะลืมบอกไปราคาราคาของในส่วนของคามุอิเนี่ยก็ตกประมาณสัก สามพันแปดร้อย นะครับแล้วก็ Seven Speed สัก สองพันห้าร้อย ส่วน Revolution สัก สามพันห้าร้อย อ่ะบอกราคาให้เลยเดี๋ยวเพื่อนๆบอกเฮ้ยไม่ไม่บอกราคาเลยว่านายเราบอกนายแล้วนะเพื่อนๆ และนี่เลยโคตรล้ำ จานซันสตาร์แท้ Make in Japan นะครับ แต่ว่า Sunstar Thailand เป็นผู้ผลิตนะ ก็มีจำหน่ายนะ นี่ครับ ประมาณนี้นะ ไม่ว่ากัน โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูโซนต่อไปครับ สองตู้นี้ครับ กับตู้โช้คอัพหลังแบบบึ้มบึ้มเบ้งเบ้งนะครับ เอาตู้นี้ก่อน ตู้นี้สปอนเซอร์หลักผมนะครับ อยู่ด้วยกันมา อยู่กับ Jackshop มา โอ้โห ผมคิดนานเนี่ย เหมือนผมคิดผลงานลุงตู่เลยนะ
ทำไม ก็เรื่องของผม จบไปยังอ่ะ
ผู้สนับสนุนหลักของ Jackshop นะครับ วาย เอส ก็คืออยู่กับผมมานานและอยู่กันมาหลายปีครับ เจ็ดแปด ปีได้แล้ว ก็จะมีโช้คทั้งหมดครบทุกรุ่นแหละ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าสีเพื่อนๆ มันอาจจะไม่ครบแล้ว เพราะว่า วาย เอส จริงๆมีการปรับเปลี่ยนสีรูปทรงมาเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเป็นโปรเจกต์ล่าสุดเลยของ วาย เอส ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โช้ค Black Series นะครับ เป็น G Sport Smooth นะครับ Smooth คืออะไรคำว่านุ่ม G Sport เนี่ย แต่ก่อนจะมีสีแดงสีดำใช่ไหมตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ผลิตสีเดียวคือสีดำ Black Edition แล้วก็จะเป็นนี่เขาเรียกสีแดง แต่เป็นสปริงแดงกระป๋องสีเงิน นี่คือ วาย เอส นะ โอเค ต่อกันเลยไหลมานี่ครับ และนี่คือตู้ใหม่ของเรานะครับ หลายๆเจ้าก็ผมไม่มีที่ให้อยู่แล้วนะครับ ต้องมารวมกันตรงนี้นะ โอเค คือแบรนด์ใหม่ล่าสุดนะครับ อย่างที่เพื่อนเห็นผมในรายการของแท็กพลันยูนะครับ ก็คือ Profender Profender อาจจะใหม่ในมอไซค์
เออ
แต่ถ้ากับพวกรถรถยนต์รถออฟโรดจะดังมานานแล้ว
อืม อืม
Profender
เก่าตั้งแต่รุ่นพ่อ
ใช่ Profender มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ Profender หลักๆ จะผลิตโช้คมาแค่สองสีเพื่อนๆ สีดำ สีแดงนะครับ ประกัน สอง ปีนะ ประกัน สอง ปีเลยบอกเลยนะ ถ้า Forza กับ XMAX มีไซส์ปกติกับไซส์โหลด คือ สี่ร้อยสามสิบ กับ สี่ร้อย มิล โอเคนะ นี่คือในส่วนของ Profender ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เจ็บคอรู้กันอยู่แล้ว ขายดีจริงนะครับ และนี่ลงมานี่คือ Racing Boy เพื่อนๆ นี่คือโช้ค Racing Boy ซึ่งเป็นโช้คที่มีคุณภาพมากๆ ที่ทุกคนเล่นกันมาจากไต้หวันนะ แต่ว่าต้องบอกว่ามันมีให้เลือกไซส์ทั้งหมด สอง ไซส์ อ่ะ ลืมบอกรุ่น Forza นะเพื่อนๆ Forza จะมีไซส์ให้ สอง ไซส์ ก็คือในส่วนของ สี่ร้อยสามสิบ กับ สี่ร้อย แต่ สี่ร้อย เนี่ยมันไม่ได้มีขายเลย เพื่อนๆต้องเอาหูอะไปกึงทำฐานใหม่นะครับ ก็ถ้าตามกันดูอยู่คงจะรู้แหละ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ โอเค ในส่วน Racing Boy แล้วเราก็ยังมีนี่ข้างล่าง น้องใหม่ล่าสุดคือ โอ เค ดี นะครับ ก็มีให้เลือกหลายสี โอ เค ดี จะมีแต่สูงไซส์เดิมนะครับ แต่ขายดีเหมือนกัน เฮ้ย โอ้โห แล้วมาแอบอยู่นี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 ่เลย เนื่องจากร้านไม่มีที่อยู่นะครับ เลยมาฝากท่อไว้นี่ นี่คือท่ออะตอมนะครับ อะตอมโปรเจกต์ ต้องบอกเลยเป็นสินค้าโคตรฮิตวันนี้เหลือได้ไงผมยังไม่แน่ใจเลยเนี่ยปกติจะขายหมดนะ วันนี้ลูกน้องน่าจะมาเติมนะครับก็จะมีขวดของ Forza XMAX สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็อันนี้ก็ XMAX ตัวใหม่เป็น Akrapovic แท้นะครับราคาประมาณสักหมื่นปลายๆนะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็ติดตามหน้าเพจได้นะครับ โอเคครับและโซนต่อมานะครับเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับนี่เลยโมลีเทคนะครับค่ายดังจากย่านพระรามสองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโรงงานที่ผลิตงาน ซี เอ็น ซี เยอะมากก็ สายซิ่งสายแว้นสายหมอบสายเวอร์วังอลังการเขาผลิตหมดนะครับทางร้านจะขายแค่สองรุ่นนะครับ XMAX กับ Forza นะครับพวกจุกจิก ตุ้มปลายแฮนด์นะครับตีนเป็ดปิดกุญแจอุดน้ำมันเครื่องหรือไม่กระทั่งพวกตะขอแขวนอะไรเงี้ยเพื่อนๆกันล้มหน้ากันล้มหลังนะครับถ้าเพื่อนๆอยากสนใจสินค้าโมลีเทคเข้ามาโซนนี้นะเข้าจากร้านมาตรงมาสุดปากซอยนะเข้ามาประมาณห้าโล จากหน้าร้านผมนะแล้วก็จะมาเจอโมลีเทค เราอยู่กันที่อากิฮาบาระครับเพื่อนๆตอนนี้ซึ่งต้องบอกเลยเป็นเมืองที่ขายของเล่นเยอะมากนะครับผมก็เลยชอบงานพวกนี้ผมก็เลยสะสมมาเรื่อยๆนะครับอย่างที่เห็นผมบ้าดราก้อนบอลมากนะครับเวลาทะเลาะกับเมียไอ้เหี้ยเบ่งพลังแม่งเบ่งแทบตายแม่งไม่ขึ้น อย่างคนที่เล่นพวกนี้อยู่แล้วน่าจะรู้นะราคานี่ก็ไม่เบานะครับเจ็บไปเยอะนะแต่ก็อย่างว่าครับความชอบนะถ้าใครมาเที่ยวร้าน Jackshop อยากดูแวะมาดูได้ตู้นี้ งานคาร์บอน Kevlar นะครับของทางร้าน Jackshop อย่างที่เห็นตอนนี้กับ Fiat Hyper Carbon นะชื่อนี้รู้จักกันดีครับที่นั่นวังหินแต่ที่นี่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
อยู่ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
อ่ะนี่คือคาร์บอนผ้าลายสองคือใช้งานเดิมเพื่อนแล้วก็หุ้มนะครับเขาเรียกหุ้ม Kevlar นะครับแต่ทำไมเฮ้ย Jackshop พี่มี Kevlar แค่นี้เหรอไม่นะครับไป เดี๋ยวไปดูตู้ใหญ่กัน นี่ครับสต็อก Kevlar ของผมนี่เพื่อนๆขึ้นมาถึงตู้เก็บมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือตู้ตู้เก็บที่ผมเก็บแล้วแกะแล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกคือที่ผมไม่ได้แกะนะครับแต่ว่าจะใส่ลังไว้แต่ตู้เนี้ยบอกเลยนี่ แน่นเอียดนี่เพื่อนๆดูนี่เป็นไงสต็อกผมนี่ Forza ล้วนๆนะครับ พี ซี เอ็กซ์ นิดหน่อยนะครับอันนี้คือประมาณนี้นะเพื่อนๆโชว์นิดๆหน่อยๆพอเป็นน้ำจิ้มนะป่ะเดี๋ยวลงไปดูโซนล่างนะครับของแผนก จี ที อาร์ Revolution อาณาจักร จี ที อาร์ Revolution ของ Forza นะเพื่อนๆเห็นไหมผมแบ่งโซนให้ชัดเจนนะว่าโซนไหนขายอะไรโซนไหนของอะไรเพื่อนๆเข้ามาตอนนี้เลือกซื้อง่ายแน่นอนนะครับนี่คือในส่วนของไม่ว่าจะเป็นฝาปิดปั๊มนะครับ ตีนเป็ด ตุ้มไอแฮนนะครับแล้วก็บูทล้อต่างๆนะครับนี่เลยอยู่ตรงนี้หมดนะเพื่อนๆของกระจุกกระจิกเนี่ยก็เพื่อนๆเลือกซื้อได้นะครับอยากได้สีไหนอยากได้แบบไหนมายืนเลือกเอาเลยนะครับส่วนฝั่งขวานี่จะเป็นพวกส่วนของมือเบรก อ่ามือเบรกพวกพื้นวางเท้าแล้วก็พวก กันล้มนะครับ ฝากไว้ด้วย จี ที อาร์ Revolution แน่นๆ โอเคครับโซนถัดมานะเพื่อนๆนี่เลยไส้กรองอากาศค่าย Hurricane นะครับไส้กรองอากาศคืออะไรอ่านี่นี่นี่ผมมีโบชัวร์นี่ของ Hurricane เนี่ยเขาจะมีแบบผ้านะเพื่อนแล้วก็แบบเลสนะนี่นะอันนี้อันนี้ Honda เลยเอ้ยเปิดมาถูกหน้าอ่ะ Honda Yamaha มีหมดนะเพื่อนๆนี่อ่ะดูหน้านี้ก็ได้เห็นไหมก็สนใจนี่เลยโซนนี้ Hurricane ต่อเลยอ่ะไหนๆก็เจอซอยนี้แล้วตรงมาเลยครับตรงมาเลยนี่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 ซอยนี้มีอะไรบ้างนะครับมันก็คือเนี่ยแหละครับซ้ายขวาเนี่ยเป็น พี ซี เอ็กซ์ เอ็น แม็กซ์ Aerox อ่ะมากมายก่ายกองไม่ต้องไปพูดเยอะเข้ามาเลือกได้เลยครับที่นี่มีทุกอย่างครับยกเว้นที่เพื่อนๆอยากได้แพง นี่เลยกับ shelf นี้นะครับก็จะเป็นพวกอะไรจุกจิกเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพวกฝาปิดปั๊ม Brembo ครับ เจ เอส Racing นะครับตุ้มไปแฮนด์เซเว่น Speed นะครับแล้วก็นี่อ่ะตัวขายดีเลยไกด์นี่ ตัวในส่วนของเอ่อตัวยึดโทรศัพท์ Forza ไว้ตรงกลางคอ นิยมมากครับตัวนี้ต้องบอกเลยเพื่อนๆโซนเนี้ยผมบอกเลยเป็นโซนที่ผมภูมิใจนำเสนอที่สุดทั้งร้านเนี่ยผมบอกเลยผมดังมาได้กับเจ้าพวกนี้นะ ผมบอกเลยผมอยู่ที่นี่นะเพราะผมไม่มีพวกเขาเนี่ยผมก็ไม่มีวันนี้เนี่ยเพราะผมไม่มีพวกเขาเนี่ยผมก็ไม่มีวันนี้เนี่ยพูดแล้วน้ำตาจะไหล
ตาจะไหล
ล้อเนี่ยผมอ่ะจะทำการเบิกล้อแท้ๆจากศูนย์มานะครับทุกคัน รถตัวใหม่ออกใหม่เนี่ยผมเบิกหมดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรการทำสีอ่ะเพื่อนๆมันการพ่นที่ดีควรจะพ่นหนึ่งรอบพ่นเสร็จควรจะทิ้งให้แห้งแล้วค่อยเคลือบเคลือบเสร็จแล้วอบสีคือมันใช้ระยะเวลาอย่างน้อยก็ต้องมีสองวันสามวันนะครับในการทำให้มันออกมาเนี้ยบนะครับ สีหลักๆของทางร้านนะเพื่อนๆก็จะมีสีทองสีเอฟเฟกต์สีดำมุกสีน้ำเงินแก้วสีแดงแก้วอ่ะแต่นี้นำเสนอนี่เดี๋ยวให้น้องผมซูมให้ดูนี่ ดูสีดำผมดิ โคตรวิบวับเงาวับสดับตานะครับ ในส่วนของฝาครอบสายพานเพื่อนๆอ่าทำสีดำเกล็ดเหมือนกันนี่โอ้โหนี่คือฝาครอบสายพานนะครับก็มีให้สับเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็อยู่ราคาชิ้นละพันนะครับรวมติดตั้งอันนี้คือฝาครอบสายพานแล้วก็จะมี สวิงอาร์มมันก็จะตัดกันกับล้อทำสีนะเพื่อน ของใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนี่เลยอ่ะสวิงอาร์มเดิมครับเจาะแบริ่งกึ่งเจาะสไลด์รูเนี่ยตัวนี้คิดมากเพื่อนสับอยู่พันสองนะครับสุดยอดความภาคภูมิใจของทางร้านก็คือโซนนี้นะครับแต่ไม่หรอกจริงๆผมว่ารักทั้งร้านนั่นแหละแต่แค่ว่า รักตรงนี้มากกว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ เซเว่น Speed อ่ะแต่ตรงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นี่เพื่อนๆในการเปลี่ยนจานดิสครับก็ต้องเปลี่ยนขาปั๊มเพื่อยกขึ้นก็ถ้าเป็นรถเล็กทั่วไปเขาจะใช้ขาเหล็กแบบนี้เพื่อนๆนี่นี่ทาง เซเว่น Speed เขาทำมาให้ครบเลยนะนี่นี่ อ่ อ่าเนี่ยพวกขาปั๊มนะพวกนี้ก็ต้องใช้นะ นี่เข้าซอยสี่แล้วเพื่อนๆนี่คือซอยสี่ ซอยสี่เนี่ยของจะเน้นในทางพวกคาลิเปอร์และนี่นี่พวกนี้ คามุอิและอ่าคาลิเปอร์พวกนี้ก็จะมีในส่วนของปั๊มนิชชินปั๊มเดิมเอ่ออะไรอีกอะปั๊ม Brembo นะครับไม่ว่าจะเป็นสารพัดปั๊มแหละที่มันเป็นขาแปลงได้นะครับผมมีบริการนะครับ สายถักนะครับตัวนี้นะครับสายคือที่ร้านเนี่ยจะเป็นสายตัดประกอบของทางค่ายเอิร์นนะครับสามารถเลือกสีสายได้เพื่อนๆอยากจะใส่สีอะไรอยากจะได้ความยาวเท่าไหร่สั่งตัดได้นะครับสวยจริงๆนะครับ เลือกได้อ่ะแล้วนี่นี่โปรเจกต์ใหม่ นี่คือฝาปิดปั๊มน้ำมันเบรกนะครับของทางค่ายคามาอิ Something Special นะครับฝาตัวนี้ใส่ตรงรุ่นกับปั๊ม Brembo ได้เลยก็ต้องบอกว่าขายดีจริงๆนะครับ มาตรงนี้ดีกว่านี่ ซ้ายมือของผม สายถักของค่ายสวิตนะครับสายถักสวิตมันจะเป็นสายเขาเรียก สายสำเร็จนะครับไม่ได้ตัดมือมันก็เลยจะมีความยาวให้เลือกได้ไม่เยอะนะเพื่อนๆเพราะผมสั่งสำเร็จมาเฉพาะรุ่น ตรงนี้คือในส่วนของไอ้เจ้าชิวหน้าต่างๆนะครับก็จะมีบริการสต็อกประมาณนี้ อ่ะนี่ครับคือสต็อกโช้คนะครับที่ถ้าเพื่อนๆเข้ามานะครับจากหน้าร้านเลี้ยวปึ้งเนี่ยจะเจอโซนนี้เลยนะเพื่อนๆโซนเนี้ยก็จะมีโช้ค วาย เอส นะครับที่เราสต็อกไว้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น G Sport นะครับรุ่น G Series นะครับแล้วก็พวกชุดอัปเกรดสปริงโช้คหน้านะครับแล้วก็ต่อมานี่เลยคือ Profender นะครับ มีทั้งไซส์ สี่สามศูนย์ สี่ร้อย X-Max Forza มีให้ครบเพื่อนๆคือเข้ามาเนี่ยสต็อกผมแน่นแน่นอน แล้วตรงนี้เห็นแดงๆนี่จะเป็นอะไรไม่ได้เลยครับนี่ก็คือในส่วนของปั๊ม Racing Boy นี่นี่ให้ดูปั๊มบนนะครับนี่นี่มีนะ ไม่ใช่กล่องเปล่านั้นเพื่อนเดี๋ยวใครไปเข้าใจผิดบอกเอ้ยร้านนี้แม่งมีแต่กล่องแต่ไม่หรอกที่หยิบมามีของนอกนั้นอ่ะไม่มีของ กองเนี่ยเมื่อกี้เรามีในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเฮอริเคนก็ยังมีอีกค่ายหนึ่งนั่นเพื่อนนี่เนี่ย Data Tech เป็นไส้กรองผ้านะของเขาจะเป็นผ้าหมดเลยอย่างเงี้ยเพื่อนแต่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับก็มีทั้ง Forza X-Max N-Max เหมือนกันก็คือมีเลือกทั้งสองแบรนด์นะครับต่อเลยไม่ต้องไปไหนไกล จากที่เราเดินเข้าไปท้ายซอยนะครับออกมากลางซอยแล้วก็ออกมาปากซอยเหมือนเดิม เรามาเข้าที่หน้าร้านเลยนี่เลยครับจุดรับแขกของผมโดโด้ Jackshop นะครับ
six A M and I'm up again.
ตู้นี้ก็จะมีพวกปั๊ม Brembo นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ะ ต้องเปิดให้ดูอิตาลีนะครับนี่นี่เขาเรียกอิตาลี อาร์ ซี เอส Corsa Costa อ่าใช่ผมอ่านไม่ผิดนะแล้วก็ในส่วนของปั๊มล่างนะครับเราก็จะมีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม ห้าสิบ อ่า นี่นี่ เอ็ม ห้าสิบนะเพื่อนนี่นี่ เอ็ม ห้าสิบ นะอ่า
I work hard each and every day.
ให้พวกรายการไลฟ์สดทำอย่างนี้ไหม
I get I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
ยังไม่จบนี่เพื่อนๆมันจะมีตรงนี้นี่พวกหัวสายถักนะ
I withdraw on the things I make.
ของคามุอินะครับไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินดำอ่าน้ำเงินดำนะ
Flawless traits. I build tall, never capped in space.
อ่าแล้วก็จะ มีในส่วนของนี่นี่นี่ สีนี้นี่
I won't stop till I hear him say.
แดงน้ำเงินนะเพื่อนจริงๆมันก็มีหลายสีแหละ นี่นะมีโลโก้ปั๊มด้วยนะ ปั๊ม Nissin สินี่ตัวยอดนิยม Forza นี่ชอบใช้กัน Forza X-Max นะเพื่อนนี่นี่หน้านี่หลัง Nissin สี่ pot นะครับอันนี้หลัง Brembo นะแต่ทำไมถึงมาใช้ด้วยกันคือหลังจะแพงกว่าอยู่แล้วเพราะเป็น Brembo นะแต่ว่าคือมันโลโก้เหมือนกันไงอ่ามันสวยนะ นี่พวกฝานะ
six A M and I'm up again.
พวกนี้ก็ไม่ธรรมดา นะ
I got
นี่พวกเดโทนา
tired eyes, need a cup of blend.
พวก pot นะนี่เพื่อนๆนี่
That's right. In the A M, that's my only friend.
ผมให้ดูสอง ค่ายอย่างนี้ เฟี้ยวๆนะครับอ่า
No light, just the sun coming up on the horizon.
นี่ตูปากน้ำอยู่นี่นะไม่ต้องน้อยใจไป
I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
นะ
And I'm through passing time. I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by.
ตรงนี้ไม่พอเพื่อน
I work hard each and every day.
ธรรมดาไป มาอีก มา Brembo คาเฟ่
Get lost in the words I say.
ตัวหนึ่งก็สามหมื่นนะ สามหมื่นประมาณนั้นสามหมื่นก็ขายตัวหนึ่งผมก็ปิดร้านได้ห้าวันอ่ะ
Push pause, no, I push.
ก็จะคู่นี่เขาเรียกด้วงซิ่งนี่เพื่อน
Stop till I make a change.
อ่า ตัวนี้ถ้าปีใหม่ๆนะนี่ต้องมีบาร์โค้ดอย่างนี้นี่เพื่อนๆนะบางคนแบบชอบแบบ เอ วี เอ วี ใสๆขาวๆมันต้องนี่ขาวโบ๊ะนี่เพื่อนๆนี่ จี พี โฟร์ นี่ไง ขาวโบ๊ะใสกิ้งนะครับเขาเรียกตัวแบบสีนิกเกิลนะครับนี่ แล้วนี่คือหลัง เนี่ยตู้นี้นานหน่อยนะเพื่อนๆ ตู้นี้มันเฟี้ยวจัดอะเฟี้ยวจัด
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the A M, that's my only friend.
เรามัน สายเวอร์วังใช่ไหมไกด์นี่
No light, just the sun coming up on the horizon.
ดูสต็อกผมนี่
I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
นี่ พวกร้อยมิลนี่เพื่อนๆนี่พวก ร้อยมิลนะ นี่พวก ปั๊ม หก สิบเก้านะครับมีปั๊ม
And I'm through passing time. I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by.
อะไรอ่ะ อาร์ ซี เอส มีคอซ่านี่คือ สต็อกเรานะครับที่วางไว้นะครับ
I work hard each and every day.
แล้วต่อเนื่องมานี่คือในส่วนของพวกอุปกรณ์หัวสายถักต่างๆนะครับก็จะมีหัวขมุยหัวเอิญนะครับเอ่อน็อตต่อน้ำมัน pot แล้วก็ในส่วนของพวกกระปุกปั๊มเบรกนะครับ
The things I make.
โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนก็พาเดินจนทั่วแล้วนะครับในร้าน Jackshop นะว่ามีอะไรแต่งมีสต็อกมีระบบเบรกมีจานดิสตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็โซนต่างๆของทางร้านที่จัดไว้อย่างชัดเจนนะครับแต่เนี้ยแค่ห้องที่เราเอาไว้จำหน่ายอะไรแต่งให้เพื่อนๆมาเลือกซื้อเลือกหากันอ่ะดูโต๊ะตัวนี้หน่อยเพื่อนๆจะต้องมาจบกับผมเนี่ยที่โต๊ะตัวนี้นะครับไม่ว่าใครดูลูกค้าของทุกอย่างถ้าเพื่อนเคยดูคลิปอื่นจะเห็นว่าจบที่โต๊ะนี้เดี๋ยวเราไปดูแผนกต่อไปคือห้องช่าง
Won't stop till I hear him say.
โอเคนะครับเรามาถึงห้องช่างกันแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เป็นวันสบายๆเบาๆเรามาดูกันนะครับอย่างที่เพื่อนเลือกอะไรแต่งห้องนู้นแล้วนะครับพอเข้ามาเนี่ยก็นี่คือจะเป็นโซนในส่วนของห้องช่างนะครับ ซ้ายมือจะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับอ่าซ้ายมือของกล้องนะหรือซ้ายมือเพื่อนๆนั่นแหละก็คือจะเป็นในพวกเครื่องถอดยางเครื่องถ่วงนะครับอ่ะแล้วไหลต่อมาเนี่ยคือ โต๊ะที่เอาไว้เซ็ตน้ำมันโช้คนะครับไม่ว่าจะเป็นการโหลดการอัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะใช้โต๊ะนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆอ่าไหลต่อมาตัวนี้คือตู้เครื่องมือแผงเครื่องมือที่เราใช้ทำงานนะครับอ่าประมาณนี้เนาะและนี่ก็คือในส่วนของ ห้องช่างก็คือจะใช้ประกอบรถประมาณนี้อ่ะน้องๆกำลังทำงานอยู่ครับก็ให้เขาทำไปก็แต่ถ้าแพนกล้องมาทางขวานี่ก่อนที่เราจะไปห้องต่อไปอ่ะแพนไปก่อน ห้องนี้ครับมันก็จะเป็นห้องที่ไว้ให้ลูกค้านะครับได้นั่งดูรถข้อดีคืออะไร เพื่อนๆสามารถนั่งแล้วก็มองมาก็จะเห็นรถที่กำลังทำอยู่นะครับโดยที่ไม่ต้องเข้ามาในในแอเรียที่เราห้ามเข้านะครับแต่เพื่อนๆเองสามารถเห็นรถตัวเองได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องรับรองกันต่อเลยครับว่าห้องรับรองเป็นยังไงครับ โอเคและนี่คือในส่วนของห้องรับรองลูกค้าครับก็คือเวลาเพื่อนๆเลือกของแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เราทำการเอารถขึ้นห้องนี้นะครับแล้วทำการติดตั้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถนี่มานั่งนี้ได้ ดึงเก้าอี้ออกมาเลยแล้วก็นั่งดูก็ในนี้จะทำรถอยู่ประมาณสักสี่คันนะครับก็เพื่อนๆสามารถนั่งดูตรงนี้ก็ได้หรือนี่ตรงนี้ด้านในนะครับก็จะมีในโซน ของนี่ถ้าใครมาก่อนก็จะอยู่ด้านในนะในส่วนของด้านกล่องท้ายที่ร้านก็มีขายกล่องท้ายแหลกอะไรเงี้ย ครับแล้วก็เบาะนะครับของพี่หน่อยวัดด่านก็มีให้สับได้เลยเพื่อนๆแล้วก็พวกเมทแนนก็จะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายก็จะอยู่ห้องนี้ทั้งหมดนะครับ ติดแอร์เย็นฉ่ำนั่งดูสบายๆนะครับแต่ถ้าเบื่อหรือว่านึกอะไรไม่ออกอยากจะแต่งรถเพิ่มผมมีนี่รถที่แต่งแล้วเพื่อนๆอ่าอันนี้อาจจะดูว่าเฮ้ยทำไมมีแต่รถออโต้นะครับก็จริงๆผมทำแต่ออโต้นะโอเค คือที่เพื่อนมาที่ร้านเนี่ยนึกอะไรไม่ออกมีรถโชว์นะครับจะได้ซื้อของจะได้เลือกของง่ายๆไม่ต้องลังเลว่าเอ้ยอันนี้มันใช้ได้ไม่ได้นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราอยู่ด้วยกันมาทั้งวันแล้วนะครับตั้งแต่พาไปดูว่าเลือกของแต่งยังไงห้องนู้นมีของแต่งอะไรบ้างนะครับแล้วก็บรรยากาศของร้าน Jackshop การทำงานเป็นยังไงก็ช่วงท้ายเลยครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง Dodo Project นะครับยังไงชอบคลิปดีๆคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง Dodo Project นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ